อ่ะเล้าหรืออันหนอ <laughs> เล้าหรือ อะไรอะไร อันนั้นนั่นน่ะเอาเปล่าเอาเปล่า สวัสดีครับมาพบกับเกม Bloody Bastards นะฮะเป็นเกมในมือถือ Android นะ ผมเองก็เล่นไปหน่อยเหมือนกันนะฮะเกมมันก็มันดีนะฮะ ฟันฟันไม่ต้องคิดอะไรมาก เล่นแบบ single player นะฮะ แอบเก็บไปหน่อยนึง จะมาลองเล่นดูสัก สี่ห้าด่านแล้วกันครับ เป็นอะไรที่แบบว่าไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน เสียบเสียบเสียบ เสียบเสียบ ปับ ฟาดหัวฟาดหัวหัว ปั๊บปั๊บเอาละจนมุนเสร็จผมละ เสร็จ ทุบ เอาก่อนนิดนึง ขามันขาดทุบหัวแม่งทุบหัวแม่ง ทุบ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  อ่าเรียบร้อย <laughs> เกมนี้มันเป็นประมาณนี้นะ ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ มาดิทุบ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  ทุบ ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ เอาดิวะเอาดิ ทุบทุบทุบ ปุ๊บ หมุนจากข้างล่างน่าจะง่ายกว่า ปั๊บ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 เลือดเริ่มมาเลือดเริ่มมาไม่ใช่เลือดเรานะเลือดมันนี่แหละ เอาดิเอาดิ ล็อก อ่ะออกก่อนแยกก่อน เสร็จ เสียบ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  ขาขาดแล้ว เสียบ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  เรียบร้อย <laughs> เป็นเกมที่แบบว่าบริหารนิ้วได้ดีมากนะ โอ้เฮ้ยเพิ่งเคยเห็นตัวถือกระบอง ปุ๊บปุ๊บเอาดิเอาดิเอาดิวะเอาดิเอาดิ มาซึบ เอ้ยอะไรเนี่ย จะเต้นรำมากูเหรอ อะไรเนี่ยถอยก่อน เอาละขาขาดละ ขาขาด ทุบทุบทุบ ทุบแม่งทุบแม่ง ทุบทุบ เออ เรียบร้อย อุ้ยถือขวานเว้ย เอาดิ ขวานเจอมีดให้มันรู้ไป หมุน อะไรลูก มันยันไว้ข้าง อีกข้างเรายังว่าง ทุบแม่งทุบหัวทุบทุบทุบ ทุบหัวแม่ง ทุบหัวมันทุบหัวมัน เอาละ สาวด้านล่างขาขาดแล้วมึง สูตรผมคือสาวขาแล้วทุบหัว ล่วง <laughs> สาวขาแล้วทุบหัว มาเฮ้ย สาวขา ไม่ได้ มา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  ปั๊บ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  สาวขา มันหนีวะมันหนี มันหนีต้องตาม สาวสาวสาว ขาขาดแล้วทุบหัว เอา ทุบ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  เรียบร้อย <laughs> หน้าโหดทุกตัว มา วาดวาดไปอย่างนี้แหละ ตัวใหญ่ มันยังไม่ชิดมุมยังสาวขาไม่ได้ทุบหัวแม่งเลย เอาดิปล่อยไหมทุบทุบหน้ามึงเลือดออกแล้ว เอาละสาวขาเข้าสู่เดิม สาวขา สาวสาว สาว มันยันวะตัวมันใหญ่เดี๋ยวแยกก่อน เอาละทุบหัว ทุบหัวทุบหัว เอาละไม่มันสาวขึ้นวะกูสาวขา เอาเออเรียบอุ้ยคอขาดเลย <laughs> โอ้ยตัวนี้มีเกราะ เอาเด้ มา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 ทุบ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  เอาดิวะเอาดิวะ เอา เดี๋ยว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  เออเออ มามาเอากูเสร็จกูละ มามา ทุบทุบ ทุบหัวแม่งทุบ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  เฮ้ยตัวนี้กาดมันดีว่ะเดี๋ยวกัน อ๋อมันมีเกาะกันล่างอยู่ ติดเกาะก็ต้องทุบหัวอย่างเดียว ทุบทุบทุบ ไม่ได้ไม่ได้ติด มามามา เอาดิทุบหัวแม่ง ทุบหัวแม่งเอาดิมึงกันล่างมึงกันไป ล่อหัวแบะหัวแบะหัวแบะ หัวหัวแบะหัวแบะ สาว อ่ะทุบทุบ หัวแตกหัวแตกหัวแตกหัวหัวหัว มึงจะย่อทำไมแล้ว ทุบ ทุบทุบ ทุบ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  ทุบ ทุบ สาวสาวสาว เออเลือดมันออกจะหมดตัวแล้วนะ แต่มันก็ยังไม่ตาย เออเรียบร้อย หัวติดมือมาเลย เอ้ย สาวระยะไกลก่อน ไม่เข้าไปใกล้ เลือดเริ่มอาบเลือดเริ่มอาบ อาศัยช่วงแขนยาวกว่า เอาเนี้ย อืมเอาละเต็ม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 ทุบหัวแม่งทุบทุบเอาเอาดิเอาดิเอาดิ เออ เข้ามา เข้ามาใกล้โดนสิครับโดน เอาเออเอา เอาดิ เข้ามาโดนสิครับ โดนรัวรัวรัว รัวรัว เอาเสร็จเสร็จกูสิครับ จนมุมอย่างนี้ก็เสร็จสิครับ เสร็จโจรสิครับ สาว สาวแม่ง บนล่างบนล่างล่างบน เอาดิ เลือดอาบไปเรื่อย เลือดอาบไปเรื่อย เลือดอาบไปเรื่อยเอาดิเอาสิวะ ทีเดียว จิ้มแม่ง ทุบหัวมัน เอาละ สาวห่างๆนี่แหละ เอาไปปลายมีดไป มึงต้องตายเพราะปลายมีด เอ้ย นิดเดียว ป๊อปป๊อปเรียบร้อยอุ้ยหัวขาดเลย ฮ่าฮ่า เกมนี้มันก็เป็นประมาณนี้นะฮะก็มาลองเล่นให้ดูฮะใครสนใจก็ไปลองโหลดมาเล่นได้นะฮะใน Android นี่เล่นฟรีแต่ก็รำคาญโฆษณานิดนึง เป็นประมาณนี้ครับ